ตำนานทำเสน่ห์ยาแฝด พันธนาการแห่งความหลง ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่กลางหุบเขาอันเงียบสงบ ห่างไกลจากความศิวิไลผู้คนยังคงใช้ชีวิตผูกพันกับผืนดินและสายน้ำ เชื่อในเรื่องเร้นลับและอาถรรพ์ที่มองไม่เห็นมาแต่บรรพกาล และหนึ่งในเรื่องเล่าที่ชาวบ้านพากันหวาดกลัวที่สุด คือตำนานของเสน่ห์ยาแฝด มนต์ดำที่เชื่อว่าสามารถสะกดจิตใจคนให้หลงไหลได้อย่างไร้สติ ปลูกฝังความรัก ความผูกพันที่ผิดธรรมชาติ จนกลายเป็นความลุ่มหลงอันตรายที่ยากจะถอน เล่ากันว่า ยาแฝดมิใช่เพียงยาที่ชงขึ้นง่ายๆ หากแต่เป็นส่วนผสมของสิ่งปฏิกูลจากร่างกายมนุษย์ พืชพันธุ์ต้องห้าม และวัตถุอาถรรพ์ที่ผ่านการปลุกเสกด้วยมนต์คาถาอันมืดมิด ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อจะถูกดึงดูดเข้าหาผู้ทำเสน่ห์อย่างบ้าคลั่ง สติสัมปชัญญะเลือนหายไป กลายเป็นเพียงหุ่นเชิดขันความรักที่ถูกบงการโดยผู้ใช้มนต์ดำ และท้ายที่สุด ทั้งผู้ทำและผู้โดนกระทำมักจบลงด้วยโศกนาฏกรรมอันน่าสยดสยอง หมู่บ้านแห่งนั้นมีหญิงสาวคนหนึ่งนามว่านางอิ่ม ใบหน้าเธอพอใช้ได้ แต่จิตใจกลับเต็มไปด้วยความมืดมิดและอิจฉาริษยา นางอิ่มหลงรักไอ้ทอง ชายหนุ่มรูปงามที่สุดในหมู่บ้าน ดวงตาเขาเป็นประกาย จิตใจงาม และมีน้ำใจต่อทุกคน แต่ไอ้ทองนั้นมีคนรักอยู่แล้ว คือนางเรียม หญิงสาวผู้เรียบร้อยและใจเย็น ความรักของไอ้ทองกับนางเรียมเป็นที่ประจักษ์แก่คนทั้งหมู่บ้าน แต่สิ่งนั้นกลับยิ่งจุดไฟริษยาในใจนางอิ่มให้โหมกระหน่ำ นางเฝ้ามองคนทั้งคู่ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความคับแค้น อยากจะแทนที่นางเรียม อยากจะครอบครองไอ้ทองไว้เพียงผู้เดียว แม้ต้องแลกมาด้วยวิธีที่ชั่วช้าที่สุดก็ตาม แรงปรารถนาอันมืดบอด ผลักดันให้นางอิ่มตัดสินใจทำในสิ่งที่ชาวบ้านไม่มีใครกล้า นางอิ่มเดินลัดเลาะเข้าไปในป่าลึกยามพลบค่ำ ป่าที่ไม่มีใครกล้าเหยียบย่างเข้าไป เว้นแต่ผู้ที่ต้องการแสวงหาสิ่งที่เหนือธรรมชาติ นางอิ่มมุ่งหน้าไปยังกระท่อมของแม่เฒ่าสาย หมอเสน่ห์ประจำหมู่บ้าน ร่างกายของแม่เฒ่าสายผอมแห้งราวกับกิ่งไม้ที่ถูกแดดแผดเผา ผมผ้ายุ่งเหยิงเป็นกระเซิง ดวงตาลึกโบเป็นสีแดงก่ำราวกับเพลิงที่สุมอยู่ในเบื้องลึก ผิวหนังเหี่ยวยนจนมองเห็นกระดูกและเส้นเอ็น กระท่อมของแม่เฒ่าสายตั้งอยู่กลางป่าใหญ่ที่มืดมิดที่สุด ล้อมรอบด้วยต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาระโยงระยาง คล้ายมือปีศาจยื่นออกมาต้อนรับ กลิ่นธูปและเครื่องหอมที่ชวนเวียนหัวคลุ้งไปทั่วบริเวณ พร้อมกับกลิ่นคาวคล้ายเลือดที่โชยมาเป็นระยะระยะ นางอิ่มเล่าความคับแค้น ความปรารถนาที่จะได้ไอ้ทองมาครอบครองให้แม่เฒ่าสายฟัง แม่เฒ่าสายฟังอย่างเงียบงัน ดวงตาแดงก่ำของนางจ้องมองนางอิ่มอย่างลึกซึ้ง ราวกับจะอ่านใจนางอิ่มให้ทะลุปรุโปร่ง เจ้าต้องการมันมากถึงเพียงนั้นเชียวหรือ ความรักที่ได้มาด้วยมนต์ดำย่อมไม่จีรัง และผลกรรมจะตามติดเจ้าไปชั่วชีวิต เสียงแหบพร่าของแม่เฒ่าสายดังขึ้น ราวกับใบไม้แห้งที่ถูกเหยียบย่ำ ข้าไม่สนอะไรแล้ว ขอเพียงให้ไอ้ทองเป็นของข้า นางอิ่มตอบอย่างบ้าคลั่ง แม่เฒ่าสายยิ้มมุมปาก เผยให้เห็นฟันที่ดำคล้ำและหลุดร่วงไปหลายซี่ ถ้าเจ้าต้องการข้าจะทำให้ แต่เจ้าต้องเตรียมสิ่งเหล่านี้มาให้ข้า แม่เฒ่าสาย เริ่มอธิบายถึงขั้นตอนการทำยาแฝด ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่ละเอียดอ่อน และเต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัว หนึ่ง การเตรียมส่วนผสมอาถรรพ์ วัตถุดิบแห่งความหลง แม่เฒ่าสายกำหนดให้นางอิ่ม รวบรวมวัตถุดิบที่แสนโสโครกและอาถรรพ์ เลือดประจำเดือนของนางอิ่มเอง เลือดเนื้อเชื้อไขของผู้ปรารถนา เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการเชื่อมโยงพลังงานของยาแฝดกับผู้ทำ น้ำมันพราย สกัดจากน้ำเหลืองที่ไหลออกมาจากศพหญิงสาวที่ตายโหง หรือตายท้องกลม เชื่อว่าเป็นพลังงานวิญญาณที่จะช่วยสะกดจิตใจ ดินเจ็ดป่าช้า ดินจากสุสานเก่าเจ็ดแห่ง ที่ซึ่งวิญญาณเร่ร่อนสถิตอยู่มากมาย ต้นว่านเสน่จันทร์หรือว่านดอกทอง พืชพันธุ์ที่มีชื่อเสียงด้านเมตตามหานิยม แต่เมื่อถูกนำไปปลุกเสกในทางไสยศาสตร์ จะกลายเป็นเครื่องมือแห่งการบงการ ผงกระดูกผีตายโหง กระดูกที่บดละเอียดจากศพผู้ตายโหง เพื่อเพิ่มอำนาจแห่งความตายและความหลง ซากสัตว์ที่ตายด้วยพิษร้าย เช่น ซากคางคกงูพิษ เพื่อเพิ่มพิษร้ายในการสะกดจิต นางอิ่มรวบรวมวัตถุดิบมามอบให้แม่เฒ่าสายอย่างไม่ลังเล ใจของเธอมืดบอดเกินกว่าจะรู้สึกรังเกียจหรือหวาดกลัว สอง การเลือกเลือกยามและสถานที่ คืนแห่งมนต์ดำ คืนเดือนดับสนิท คืนที่ สิบห้า ค่ำ เป็นคืนที่มืดมิดที่สุด ไร้แสงจันทร์โดยสิ้นเชิง เชื่อว่าเป็นช่วงที่พลังงานด้านมืดแข็งแกร่งที่สุด วิญญาณต่างๆออกหากิน และสามารถเชื่อมโยงกับโลกมนุษย์ได้ง่ายดาย กลางป่าช้าเก่าแก่ แม่เฒ่าสายประกอบพิธีในลานดินโล่งใจกลางป่าช้า ที่รายล้อมด้วยหลุมศพและไม้ป่ารกชัด กลิ่นดิน กลิ่นซากศพ และกลิ่นธูปปะปนกันไป สร้างบรรยากาศที่ชวนขนลุกจนไอ้เคนต้องยืนตัวแข็ง สาม ขั้นตอนการต้มเคี่ยวและปลุกเสก ในคืนเดือนดับสนิท แม่เฒ่าสายจุดตะเกียงน้ำมันขี้ผึ้งที่ให้แสงวูบวาบ เผยให้เห็นเงาของนางที่บิดเบี้ยวบนผนังกระท่อมไม้เก่าผุพัง นางวางหม้อดินเก่าๆ ที่เต็มไปด้วยวัตถุดิบอันน่าสะอิดสะเอียน ไว้บนกองไฟที่จุดไว้กลางลาน การผสมและต้มเคี่ยว แม่เฒ่าสายเทส่วนผสมทั้งหมดลงในหม้อดิน พร้อมกับร่ายมนต์บทเก่าแก่ เสียงคาถาดังขึ้นอย่างแผ่วเบาแต่กังวาน ราวกับเสียงกระซิบของปีศาจจากก้นบึ้งของนรก ขณะที่น้ำในหม้อเริ่มเดือดปุดๆ กลิ่นคาวคลุ้ง ปะปนกับกลิ่นสาบเฉพาะตัวของน้ำมันพรายและสมุนไพรบางชนิดโชยขึ้นมา ชวนให้เวียนหัวและคลื่นไส้ ควันสีเทาอมเขียวลอยโขมงออกมาจากหม้อ ราวกับวิญญาณกำลังถูกปลุกขึ้นมา การปลุกเสกด้วยเลือดและมนต์ดำ ขณะที่ยาในหม้อยังคงเดือด แม่เฒ่าสายกรีดนิ้วของนางอิ่ม ให้เลือดหยดลงไปในหม้อยา หยดแล้วหยดเล่า เลือดสีแดงเข้มซึมหายไปในของเหลวสีขุ่นข้นอย่างรวดเร็ว เสียงมนต์ของแม่เฒ่าสายดังกระหึ่มขึ้นเรื่อยๆ ดวงตาแดงก่ำของนางจ้องมองไปที่หม้อยาอย่างไม่กระพริบ ราวกับกำลังถ่ายทอดพลังงานอันชั่วร้ายทั้งหมดลงไปในนั้น บางครั้งก็มีเสียงลมกระโชกแรงพัดผ่าน หรือเสียงหมาหอนแว่วมาไกลๆ ทำให้บรรยากาศยิ่งน่าขนลุกเข้าไปใหญ่ สาม. การอธิษฐานจิตและลงอาคม เมื่อยาถูกต้มเคี่ยวจนข้นเหนียว แม่เฒ่าสายตักยาขึ้นมาใส่ขวดแก้วเล็กๆ ที่มีรูปยันต์พันรอบ พร้อมร่ายมนต์บทสุดท้ายที่เปี่ยมด้วยพลังอำนาจแห่งการบงการ จิตเอ๋ย จงหลง ใจเอ๋ย จงรัก กายเอ๋ย จงอยู่มิห่าง ด้วยยาแฝดนี้จงเป็นไป เสียงของนางกังวานในความมืดมิด ราวกับคำสาปแช่งที่ถูกส่งตรงมาจากปากเหวแห่งความตาย สี่. วิธีการใช้ การส่งพิษร้าย เมื่อพิธีเสร็จสิ้น แม่เฒ่าสายยื่นขวดยาแฝดให้นางอิ่ม พร้อมคำกำชับเสียงแหบพร่า จงนำยานี้ไปผสมในอาหารหรือเครื่องดื่มของมัน โดยที่มันไม่รู้ตัว แม้เพียงหยดเดียว ชีวิตของมันจะเป็นของเจ้า นางอิ่มรับขวดยามาด้วยมือที่สั่นเทาเล็กน้อย ทว่าแววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะได้ครอบครอง เธอรอคอยโอกาสเหมาะเจาะ วันรุ่งขึ้น เมื่อไอ้ทองแวะมาที่บ้านของนางอิ่ม นางอิ่มได้ผสมยาแฝดเพียงหยดเดียวลงไปในถ้วยน้ำที่เตรียมไว้ให้ไอ้ทอง ไอ้ทองดื่มน้ำนั้นโดยไม่รู้ตัว ไม่รู้เลยว่าชีวิตของเขาได้ถูกบงการไปแล้ว ไม่กี่วันต่อมา สิ่งที่เกิดขึ้นกับไอ้ทองทำให้นางอิ่มรู้สึกทั้งสุขและหวาดกลัวไปพร้อมกัน ไอ้ทองเริ่มมีอาการผิดปกติ เขาเริ่มหลงไหลนางอิ่มอย่างบ้าคลั่ง ดวงตาที่เคยสดใสกลับเลื่อนลอย ซีดเซียว ราวกับคนไร้วิญญาณ เขาทิ้งนางเรียมคนรักเก่าอย่างไร้เยื่อใย ไม่สนใจครอบครัว ไม่สนใจงานที่เคยทำ ทุกความคิดของเขาจดจ่ออยู่เพียงแค่นางอิ่มคนเดียว เขาเดินตามนางอิ่มไปทุกที่ ไม่ยอมห่างแม้แต่วินาทีเดียว ถ้ามีชายอื่นเข้าใกล้นางอิ่ม เพียงแค่คุยด้วย ไอ้ทองก็จะเกิดอาการหึงหวงอย่างรุนแรง จ้องมองด้วยสายตาที่คลุ้มคลั่ง ราวกับสัตว์ร้ายที่พร้อมจะขย่ำเหยื่อ นางอิ่มรู้สึกเหมือนกำลังอยู่กับคนแปลกหน้า ไอ้ทองที่เธอได้มาไม่ใช่ไอ้ทองคนเดิมที่เธอหลงรัก แต่เป็นเพียงร่างไร้วิญญาณที่ถูกควบคุมโดยยาแฝด เขาไม่พูด ไม่ยิ้ม ไม่มีความรู้สึกอื่นใด นอกจากความหลงไหลในตัวนางอิ่มอย่างบ้าคลั่ง นางอิ่มเริ่มหวาดกลัวไอ้ทองที่เคยเป็นที่รักยิ่ง การที่เขาตามติดทุกย่างก้าว ความรักที่ร้อนแรงผิดธรรมชาติ และดวงตาที่ว่างเปล่านั้นทำให้เธอนอนไม่หลับ หวาดระแวง และรู้สึกเหมือนกำลังถูกจองจำไปพร้อมกับเขา นางอิ่มพยายามหาทางแก้ไข เธอไปขอให้แม่เฒ่าสายถอนยาแฝด แต่แม่เฒ่าสายกลับยิ้มเยาะด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสมเพช มนต์นี้ไม่มีวันถอนได้ มันได้ผสานเข้ากับจิตวิญญาณของมันแล้ว ตราบใดที่มันยังหายใจ มันก็จะยังหลงไหลเจ้า และเจ้าก็จะยังคงถูกจองจำไปพร้อมกับมัน นี่คือผลกรรมที่เจ้าเลือกเอง นางอิ่มสิ้นหวัง เธอพยายามหลบหนีไอ้ทอง แต่ไม่ว่าเธอจะไปที่ใด ไอ้ทองก็จะปรากฏตัวขึ้นเสมอ ดวงตาที่เลื่อนลอยของเขาจ้องมองเธออย่างไม่กระพริบ ราวกับวิญญาณที่ถูกพันธนาการไว้กับเธอโดยสมบูรณ์ ทุกคืนนางอิ่มมักจะฝันร้าย ฝันเห็นไอ้ทองที่ถูกโซ่ตรวนแห่งยาแฝดล่ามไว้ เขาพยายามดิ้นรนแต่ก็ไม่เป็นผล เสียงกรีดร้องของเขาดังขึ้นในความฝัน แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาจากปากของเขาได้เลย และเสียงนั้นก็จะปลุกเธอให้ตื่นขึ้นมาด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ไม่นานหลังจากนั้น ไอ้ทองก็เริ่มมีอาการทรุดหนักลงเรื่อยๆ ร่างกายซูบผอมจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ผิวหนังซีดเซียว และมีผืนแดงคล้ายเลือดขึ้นตามร่างกาย ดวงตาของเขายิ่งเลื่อนลอยมากขึ้น จนในที่สุดเขาก็เสียสติไปอย่างสมบูรณ์ เขาเดินไปมาในหมู่บ้านด้วยสภาพที่น่าสมเพช พูดจาไม่รู้เรื่อง มีเพียงคำว่า อิ่ม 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 ที่หลุดรอดจากปากเขา ชาวบ้านพากันหวาดกลัวและหลีกเลี่ยงเขา คืนหนึ่ง ในคืนเดือนดับสนิทอีกครั้ง ชาวบ้านได้ยินเสียงกรีดร้องอันแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความหวาดผวามาจากบ้านของนางอิ่ม เสียงนั้นดังอยู่พักหนึ่งก่อนจะเงียบหายไปในความมืดมิด รุ่งเช้าเมื่อชาวบ้านเข้าไปดู ก็พบร่างของนางอิ่มนอนแน่นนิ่งอยู่กลางบ้าน ใบหน้าของเธอบิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ดวงตาเบิกโพลงราวกับเห็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในชีวิต และที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้น คือร่างของไอ้ทองที่นั่งกอดนางอิ่มอยู่ข้างๆ ด้วยดวงตาที่เลื่อนลอย ไร้ความรู้สึกใด ๆ แต่ริมฝีปากของเขากำลังกระซิบคำว่า อิ่ม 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 ซ้ำไปซ้ำมาไม่หยุด ราวกับวิญญาณที่ถูกยาแฝดพันธนาการไว้กับเธอไปตลอดกาล นับตั้งแต่นั้นมาใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ล้อมรอบกระท่อมของแม่เฒ่าสาย ชาวบ้านก็มักได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาคล้ายคนเรียกชื่อ อิ่ม อิ่ม สลับกับเสียงหัวเราะแห่พร่าของแม่เฒ่าที่ดังแว่วมาตามลม มันเป็นเสียงที่เตือนให้รู้ว่า เสน่ห์ยาแฝดมิใช่หนทางแห่งความรัก หากแต่เป็นพันธนาการแห่งความหลงที่ไม่มีวันคลาย และผู้ที่ริอ่านทำลายลิขิตชีวิตของผู้อื่นด้วยมนต์ดำ ย่อมต้องเผชิญกับผลกรรมที่ตามติดไปชั่วชีวิต ชั่วนิรันดร์